ตกคนที่เคยสัญญาคนบอกกันว่าบตตายสิ่บติงกำลังกอดกันอิงติงกอดติงติงอยู่กับผู้อื่นกันยกให้เพิ่นเบิดใจแห้เขาเคียงไกลรวบล้ง นนืนสียุทธ์รักร่วมฝ่าฟ,ฟันยานที่ซอยกันบืนจังไรเมื่อตายเห็นเกินมาเห็นกันใดแห่นอใจคนแล้วคำพี่บางคับลรเนียนสมบัติทำไม แล้วคำที่ว่าวก,กันมือนั้นมันเฮียหิมสาสและคนที่ว่าักไรมือนี่หัวใจเอาไปมาปนแค่บ่มีให้หายใจเลยไ,ไปหากตัวตนตัวตน ตัวตนกันใจฟังเหตุผลของคนที่เ้าหากันเนียอ้ไอ้ยอเคยโทษเขาเหงว่าเขาเมื่อยว่าเขาเป็นเมาเป็น้านเป็นม้า แต่เมื่อได้เห็นตําตาตจึงได้หัว่าไหโงมมาตั้งนานต่อที่แท้ก็เป็นน้ำกันยิ่งให้กันแห่น้ใจคนแล้วคํามดีว่า,าว่าัก,กัน <laughs> มือน,นี่หัวใจมือนั้นมันเสียหิมสายและคนที่ว่าใหัไกลมือน,นี่หัวใจเอาไปมาปนแทบบ่มีแห้งหายใจลา าาไอโบอยากฟังเหตุผลของคนที่เศร้าหากันมวนโบไหมมวนบบมืบอหน้ที่ซ่อมใหม้ใหม่เด้อมือหน้ที่ซ่อมให้ใหม่แน่ลอาโน้มงามๆเนาะโน้มงามกราบงามๆลงใสต่ตากว่ <c oughs> เออ <c oughs> สามบาทโอ้เป็นโนบาได้เลย 啊，露个啥？哎，哎。